หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน จะมอบให้เธอคนเดียว เพราะใจนั้นชอบเธอ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอจำฉัน คืนนี้จะโทรไปหาเธอ เพราะว่ารัก หากว่าเธอไม่รับก็ไม่เป็นไร โอ้ ร้องไว้มั่วให้ ร้องเพลงไว้มั่วเลยอะ เมื่อคืนนะครับผม ร้องไว้มั่วนะครับ แก้เหงา คนเดียว แก้เหงาครับผม ขับรถเมื่อคืน ฟังเพลงสักหน่อย ยิงลงสักหน่อย ว้าว หิวข้าวจังเลย 2 ทุ่มกว่าแล้ว 2 ทุ่มกว่าแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะ เพิ่งเลิกงานน่ะ เหนื่อยจัง เหนื่อยจังเลย เป็นอะไรเอ่ย โอ้ สุนัขไทยหายเอ้ย ตัวใหญ่จังเลย สุนัขไทยหายแล้ว มาตามได้นะ ที่หางดง มาตามได้นะครับผม สุนัขไทยหายนะครับ ที่หางดงนะครับผม ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวสีขาว ตาสีดำ ขนสีชมพู มีสองขานะครับผม สุนัขไทยหายนะครับ มาตามเอาได้นะครับผม เป็นไรก็ต้องพูดคำนี้ ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี เป็นกันเป็นมากมายเท่าไหร่ ไม่มีคนพูดมันออกไป ล้มเหลวทั้งนั้น วันนี้ร้องเพลงให้เธอฟัง คำว่ารักเธอหมดหัวใจ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวตี้ ชาแนล คนเก่าคนเดิมนะครับผม ขับรถเมื่อคืนมันก็จะเปลี่ยวๆ หน่อยนะครับผม ต้องมีคู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีคู่นะครับผม ขับรถคนเดียวไปก่อนนะครับผม หิวข้าวจังเลย คนที่บ้านทำอะไรไว้เหรอ คนที่บ้านทำผักอะไรไว้ไม่รู้ หิวข้าวจังเลย ตลาดนัดหางดงนะครับผม ตลาดนัดหางดง มันก็ดึกแล้ว แต่ก็ยังไม่ปิดนะครับผม ดึกแล้วแต่ก็ยังไม่ปิดนะครับ ตลาดนัดหางดงเชียงใหม่นะครับผม อยู่อำเภอหางดงนะครับ หรือว่าจะแวะกินข้าวก่อน โอ้ย ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้ว คนที่บ้านทำรอแล้ว ใส่ปิ๊กบ้าน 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 แต่ไม่ชอบกินข้าว หิวข้าวข้าวหมา ขอบคุณเขาสักหน่อย เพราะว่าเขาให้เราออกมา ขอบคุณครับ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับผม การที่เราจะออกมาในซอยแคบๆ หรือว่าเราวิ่งทางตรงนะครับ เวลาเราขอเข้าซ้ายหรือขวานะครับผม แล้วก็มีคันข้างหลังนะครับ เขาเห็นใจ เขาก็เลยให้เราเข้านะครับ เราก็ต้องบีบให้ขอบคุณเขาสักหน่อยนะครับผม จัดไปครับผม หิวข้าวแล้ว ไม่รอแล้ว ไปก่อน หิวข้าวมากเลยตอนนี้ หิวข้าวจังเลย เสียงลมมันเยอะไปหน่อย ปิดเสียงลมก่อน หิวข้าวจังเลย วันนี้บ่าวตี้ทำโอนะครับผม เหนื่อยขนาด อิดขนาดกะ จะแม่นครับ อิดขนาดครับผม บ่าวตี้ทำโออิดขนาด ตอนนี้ก็ระหว่างทางกลับบ้านนะครับผม หิวข้าวจังเลย คนที่บ้านทำอะไรไว้เหรอ อยากกินข้าวแล้วนะครับ อยากกินข้าวแล้วนะครับผม เอาพี่ สูบบุหรี่ทำไมอะ ขับรถอะ พี่ขับรถสูบบุหรี่ทำไม เขาไม่ให้สูบนะ ตอนนี้ก็อยู่สี่แยกไฟแดง ระหว่างทางกลับบ้านก็จัดไปเลยครับผม หนึ่งคลิป โอ้โห ง่วงนอน ง่วงนอน โอ้โห วีโก้สีดำ รีบจังเลย เฉียงซ้ายเฉียงขวา แต่ก็ผมไม่รีบ จะถึงบ้านแล้ว ผมไม่รีบนะครับ